สวัสดีครับ จากร้าน T-Shop ประดับยนต์แต่งรถ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดระยองนะครับ วันนี้มาติดตั้งชุดฝาท้ายไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติ เดี๋ยวฟังก์ชันการใช้งานมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะครับ สามารถสั่งเปิดและปิดฝาท้ายที่รีโมทเดิมของรถได้เลยนะครับ รัศมีรีโมทไกลแค่ไหนเราก็สามารถสั่งเปิดจากระยะไกลได้เลย สามารถสั่งเปิดและปิดจากสวิตช์ด้านท้าย มือเปิดเดิมเราแค่บีบฝาท้ายจะเปิดขึ้นอัตโนมัติ
Okay.
สวิตช์ด้านท้ายแค่กดปุ่ม ฝาท้ายจะปิดให้อัตโนมัติ สะดวกสบายด้วยระบบเซ็นเซอร์เท้า ถือของเต็มมือสามารถใช้เท้าเตะเปิดและปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ ด้านหน้าในรถจะมีสวิตช์เปิดปิดฝาท้ายอีกหนึ่งตัว อยู่ตรงคอนโซลหน้านะครับ เราอยู่ในรถเราสามารถสั่งเปิดและปิดฝาท้ายได้เลย ปัญหาเรื่องการปิดฝาท้ายเสียงดัง หรือเวลาเราจะเปิดฝาท้ายเราต้องลงจากรถ เพื่อที่จะมาเปิดฝาท้าย ต่อไปเราอยู่ในรถเราก็สามารถสั่งเปิดและปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ ปลอดภัยด้วยระบบ safety กันหนีบ ถ้ามีสิ่งของกีดขวางหรือคนยืนขวางอยู่ ฝาท้ายปิดมาสัมผัสตัวเรามันจะหยุดทำงานทันทีนะครับ งานติดตั้งของเราเป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นนะครับ การเก็บสายสวยงาม อันนี้เป็นชุดกระบอกโช้คฝั่งขวาที่เปลี่ยนเข้าไป อันนี้เป็นชุดสวิตช์ปิดด้านท้าย แล้วก็ชุดกรดูดรุ่นใหม่ล่าสุด อันนี้เป็นชุดกระบอกโช้คฝั่งซ้ายที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่ วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่เลือกใช้บริการติดตั้งนอกสถานที่จากทางร้าน สนใจงานติดตั้งทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ สินค้าทุกชุดเรารับประกัน 1 ปีเต็ม วันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ